เอาละครับ ทีมงานโฟร์แมนลงพื้นที่นะครับ นี่นะครับ
กิมบอล
เอ้ย
ราคาหลักแสน
เอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
ราชาทางฝุ่นครับมิตซูบิชิไททัน
นะครับ กว่าจะขาย ปุ๋ยได้แต่ละกระสอบนะครับ เราต้องลุยกันขนาดนี้นะครับ พี่น้องครับ ผมขอความยุติธรรมด้วยครับ
สวัสดีครับผมพบกันแหมแล้วนะครับผมกับผมน้องบอลโฟร์แมนนะครับ วันนี้นะครับเฮาอยู่กันที่ ที่ไหนก็ครับแม่
ไหล ไหลห้วยเก้าข่า
ไร่ข้าวโพดบ้านห้วยเก้าขานะครับผมดูสังเกตวิวรอบๆสวยงามขนาดเลยครับคุณผู้ชมครับเนาะ ตอนนี้เฮาอยู่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เฮามาอยู่ที่ไร่ข้าวโพดของคุณแม่
มั่ว
แม่มั่วทารักเนาะครับผม
บ้านดอนแก้ว
บ้านดอนแก้วเนาะ นะครับนี่ตอนเนี้ยผมจะเอาปุ๋ยโฟร์แมนสูตรยี่สิบเอ็ดแปดแปดนะครับโฟร์แมนกระสอบสีดำเหลืองนะครับ จำนวนหนึ่งกิโลนะครับมาทดลองกับบล็อกเล็กๆที่ไร่ข้าวโพดของแม่มั่วนะครับผม แล้วเราจะเข้ามาติดตามผลกันทำกรรมในครั้งต่อไปนะครับผม เนาะ มันจะเขียวแต่กะบ่เขียวแต่กะ บ่ต้องเจียผมครับ รอพอคลิปหลังจากนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ เอาใส่ปุ๋ยกันดีกว่านะครับเนาะ นะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับผมตีเฮากำลังทดลองใจเซาเอสแปดแปดอยู่นี่นะครับผมได้ถูกรองพื้นไปก่อนแล้วนะครับด้วยปุ๋ยเคมีถาดอาหารรองตาโฟแมนนะครับ หรือที่ชาวบ้านแถวนี้จะติดปากเรียกกันว่าโฟแมนเขียวนะครับผม ถ้าสนใจสามารถซื้อได้นะครับตีร้านไซพัฒนาการเกษตรนะครับผม
อ่านี่นะครับ อันนี้รองพื้นแก้ธาตุอาหารรองนะครับ อ่ายังเขียวริ้วขนาดนี้นะครับ
เจ้าแน่นขนาดไหนนี่ลูกพี่